เห็นมีไม้อยู่นกกี้ ตำอะเนาะ กริน วันนี้อากาศหนาวมากเลยอะเพื่อนๆจัดเต็มจัดเต็ม หนาวมาก เดี๋ยวออกไปตุน ของกินก่อนนะคะ วันนี้อยากกิน แจ่วปลาร้าสูตรของ T Ning in Germany นะคะเดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่าว่านกกี้จะทำสำเร็จหรือเปล่า หนาวขนาดนี้แต่ดูแดดสิคะเพื่อนๆแดดจัดมากนะคะ ถึงแล้วค่ะ ข้อดีของการใส่แมสตอนนี้นะคะก็คือ มันอุ่นค่ะ มันอุ่นมันทำให้อุ่นปลอดภัยด้วยอุ่นด้วย ซื้อ1แถม1นะคะงั้นเอาไปเลย1อัน2อันนี่
Avocado.
Oh, that's okay.
Oh man, I'm so sore. <laughs>
Oh, you lost one?
Oh, they rolled back.
Oh.
เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่ได้มานะคะ อันนี้ซื้อ1แถม1ค่ะกุ้ง ถุงเนี้ย19ดอล99ซื้อ1แถม1ก็คือ2ดอล20ก็2ดอล19ดอล99เนอะตีไป20อันนี้ก็ซื้อ1แถม1เหมือนกัน นี่2ชิ้น6ดอลนิดๆนะคะ นี่ก็บักชอยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวต้องแยกไว้อุปกรณ์ที่จะทำแจว เมื่อกี้ซื้อนี่มาด้วย อะไรอะ กะหล่ำใช่ไหมคะ มีอะไรอีก นี่ซื้อ1แถม1ค่ะเดี๋ยวไปปิ้ง แล้วก็นี่ เห็ด4ป๋อง4ขวด4ขวด5ดอลลาร์นะคะ ทั้งหมดนี่หมดไป46ดอล15เซนต์อ๋อมีไข่ด้วย เดี๋ยวนุกกี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลงไปปิ้งเนี่ยมันจะ ร้อน นี่ กระเทียม หอมแดง นี่ นุกกี้จะเอาไปใส่ฟอยล์นะคะนี่อย่างนี้นะ เพราะว่าไอ้ที่ปิ้งมันเป็นรูๆใช่ไหมเดี๋ยวมันจะร่วงลงไปอ่ะ นี่ เมื่อกี้ใช้พริกนี่ด้วยนะคะ ผสมกับ พริกอันนี้แช่ช่องแข็งมา อันนี้ที่เพิ่งไปซื้อมานะคะ เดี๋ยวล้างก่อน เจอปลาสวายแช่แข็งอยู่ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเอาไปปิ้งด้วยดีกว่า ตอนนี้มืดไวมากนะคะ นี่ 5 โมงนิดๆมืดแล้วอะ วางยังไงดีเนาะ อย่างนี้เนาะ นกกี้เปลี่ยนใจเอามาใส่ไม้นะคะ นี่พอดีว่าเห็นมีไม้อยู่นกกี้ก็เลยมาใส่ ไม้เสียบนี่นะคะ แต่ว่าอันไหนที่มันเล็กๆเลยเนี่ยนกกี้ก็ทำฟอยล์แบบนี้ แล้วก็ปิ้งค่ะ มะเขือนะคะโอ้ร้อนร้อนร้อน มะเขือนะคะร้อนเดี๋ยวนกกี้ไปหาผ้ามาจับก่อน นี่นะคะ ที่ปิ้งแล้วนี่ปลาค่ะ ปลา ที่มันมีน้ำ อยู่ ปลาใส่จานไว้เลย นี่ ครกอะมันเล็ก เมื่อกี้จะทำยังไงกับเขาดีเนาะ นี่นะคะงั้นก็ตำทีละอันแล้วค่อยไปผสมดีกว่าเนาะเพราะครกอะมันเล็กนิดเดียวเองอะค่ะ ที่นกกี้ยังไม่ได้ซื้อครกอะ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ยังหาซื้อไม่ได้หาแล้วมันไม่เจอ คุณนายหนิง บอกมาให้ทำยังไงใส่อะไรบ้างนะคะ ก็เท่าที่มีเนี่ยค่ะ ตอนไปเยอรมันเนี่ยคุณนายหนิงทำให้กินแล้วแบบติดใจมากนกกี้ พยายามหัดทำหลายทีแล้วมันก็ไม่ได้เดี๋ยวมาดู รอบนี้เนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ถามว่าทำไม ไม่เอาไปใส่ในเครื่องปั่นเคยปั่นแล้วมันแบบไม่อร่อยเมื่อกี้อะใส่พริกไม่หมดนะคะ เอาไว้กินนกกี้ไม่ใส่อย่างอื่นเลยใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็มะนาวแค่นั้นนะคะนกกี้อ่ะ หั่นมะนาวเมื่อกี้นกกี้ก็ใส่ไอ้แกนกลางมะนาวไปเหมือนเห็นที่เห็นแม่ค้าเขาใส่ในส้มตำอ่ะเนาะ น้ำตาลก็ไม่ใส่นะคะ ปกติเลยอ่ะโอ้โหบีบมะนาวแล้ว น้ำลายไหล ปกติเลยเนี่ย ทำกับข้าวนกกี้ก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ มันจะล้นครกแน่เลยอ่ะเพื่อนๆ น่าจะล้นครกนะคะ นี่ดีกว่า มันน่าจะล้นครกค่ะ ครกก็เล็กมากแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ย น้ำลายก็ไหล มันยังเป็นแบบตอนๆแบบเนี้ยนกกี้อะที่นกกี้ชอบอะ แบบได้กินเป็นชิ้นๆน่ะ ตำมะนาวไปเมื่อกี้ เอาออกก็ได้ เดี๋ยวไปเผลอกลิ่น อร่อยอ่ะ นี่ แล้วก็ น้ำปลา ชอบน้ำปลายี่ห้อนี้มากอ่ะ มันหอมอ่ะ อุ้ย น้ำปลาเยอะไปไหมอ่ะ น้ำปลาเยอะไปไหม แล้วก็น้ำ เนี่ยมันเด็ดตรงน้ำปลาร้านี่แหละค่ะ พอจบ เดี๋ยวมาชิมสิ มันอร่อยมากอะ แต่อร่อยไม่เท่าของคุณนายหนิงนะ แต่นุกกี้ก็ถือว่ามันอร่อยมากๆแล้วอะค่ะ หัดทำหลายรอบละ เดี๋ยวก็เละ เดี๋ยวก็ของไม่ได้ นี่ ชอบมากอะ ชอบกินพวกมะนาวมากอ่ะ อร่อยอ่ะ ขอชิมกับ นี่นะคะ ในสุดก็สำเร็จ สับมาก แล้วนี่ก็ เป็นผลสำเร็จของนกกี้อีกหนึ่งขั้นนะคะ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนะจ๊ะคุณนายหนิง ขอบคุณมากๆที่สอน ไปกินก่อน น้ำลายก็จะแตกตลอดเวลาเลยอ่ะ อุ้ยนกกี้ขออนุญาตไปทำขอบคุณที่ดูนกกี้นะคะ มันก็ไม่ได้มีสาระอะไร มันก็เป็น ชีวิตในแต่ละวัน ในแต่ละขั้นของนกกี้ที่มาเล่าสู่กันฟัง พูดไปน้ำลายก็จะไหลอ่ะ ไปก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย แซ่บ